สวัสดีครับวันนี้ครูมนตรีนะครับมี3เทคนิคนะครับแก้ขนุนใบร่วงนะครับคือมันไม่ใช่แค่ขนุนนะครับมันมีทั้งมะม่วงฝรั่งแล้วก็ไม้บางตัวที่ต้องการแสงแดดเยอะๆนะครับแล้วเราแบบซื้อมาเสร็จแล้วเรามาไว้ข้างบ้านเลยมันจะทำให้ใบมันร่วงได้นะครับ ข้อแรกเลยนะครับคือ1เราซื้อมาเสร็จแล้วนะครับเรานำต้นไม้เราเนี่ยมาวางในพื้นที่ที่มันได้รับแสงแดดน้อยเกินไปนะครับแสงแดดน้อยหมายความว่าเอามาไว้ข้างบ้านที่แสงแดดน้อยๆนะครับแล้วเราก็ค่อย นำไปปลูกอาจจะวางไว้พักไว้สัก5วันถึง7วันแล้วก็ค่อยไปปลูกนะครับซึ่งพื้นที่ที่เรามาวางเนี่ยแสงแดดมันน้อยเกินไปนะครับถ้าแสงแดดมันน้อยเกินมันจะทำให้การ สังเคราะห์แสงของพืชอ่ะ มันจะทำให้ใบเนี่ยมันค่อยๆร่วงลงไปนะครับแต่ถ้าเป็นบางชนิดอย่างเช่นพริกไทยหรือว่าใบพลูอะไรเงี้ยหรือใบชะพูอะไรครับพวกนี้ต้องการแสงแดดน้อยไม่มีปัญหานะครับสามารถอยู่ในแสงอยู่ในข้างบ้านแบบ แดดลำไรลำไรหรือว่าแทบไม่มีแดดเลยแล้วเราค่อยเอามาปลูกก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นขนุนแนะนำว่าต้องนะครับห้ามวางที่มันมีแสงแดดน้อยเกินไปนะครับมันจะทำให้ ใบเนี่ยมันร่วงได้เลยนะส่วนข้อที่2นะครับก็คือต้นไม้ที่เราซื้อมาเนี่ยมันไม่แข็งแรงนะครับขนุนที่เราซื้อมาเนี่ยไม่แข็งแรงมะม่วงฝรั่งไม่แข็งแรงไม่แข็งแรงวัดได้จากอะไรดูได้จากอะไรก็คือว่าเวลาเราซื้อมาเนี่ยนะ สมมติปุ๊บเราซื้อมาเสร็จแทนที่เราจะลงปลูกเลยนะครับเรานำมาพักทิ้งไว้ก่อนประมาณสัก 5-7 วันหรือ10 วันนะครับทุกวันเนี่ยเราต้องรดน้ำวันละ1ครั้งนะครับย้ำเลยนะครับว่าวันละ1ครั้งเสร็จแล้วเราก็เช็คดูว่าต้นกล้าที่เราซื้อมาเนี่ย มันเป็นยังไงใบร่วงไหม เหี่ยวลงหรือเปล่านะครับถ้าใบไม่ร่วงไม่เหี่ยวแสดงว่าต้นไม้ที่เขาชำมาเนี่ยมันแข็งแรงแต่ถ้าใบมันร่วง หรือว่าใบมันเหี่ยวแสดงว่าต้นกล้าไม่แข็งแรงถ้าเราไปปลูกก็มีเปอร์เซ็นต์การตายที่สูง นะครับฉะนั้นก็ คิดว่าไม่น่าจะปลูกดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าปลูกแล้วก็ตายก็ต้องซื้อต้นใหม่มาปลูกอยู่ดี นะครับหาซื้อต้นที่มันแข็งแรงก่อนแล้วค่อยมาปลูกนะครับส่วนข้อที่3ที่ทำให้ขนุนในใบร่วงนะครับก็คือโดนน้ำประปาเลยเวลาเราให้น้ำรดน้ำเนี่ยเราใช้น้ำประปารดเพราะว่าขนุนนี่ไม่ค่อยชอบคลอรีนนะครับมะม่วงฝรั่งชอบแล้วก็สามารถลดได้ไม่มีปัญหานะครูทดลองแล้วนะครับ ฉะนั้นก็มี3ปัจจัยนะครับที่ทำให้ขนุนในใบร่วงและอาจจะตายได้นะครับก็คือ1โดนแสงแดดน้อยเกินไปนะครับข้อที่2ก็คือ ต้นกล้าไม่แข็งแรงนะครับแล้วก็ข้อที่3ก็คือไม่ชอบคลอรีนนะครับก็คือ ลดน้ำถ้าเป็นน้ำประปาก็คือหลีกเลี่ยงที่จะใช้โดยตรงก็คืออาจจะพักไว้สัก 1-2 คืนนะครับให้คลอรีนระเหยไปก่อนนะครับแล้วเราก็ค่อยเอาน้ำมาลดนะโอเคนี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ครูก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ครูมนตรีนะครับสวัสดีครับ